สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองเงินนะคะ
ครับวันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับ ผมบรรยากาศเย็นๆนะครับ วันนี้ก็มีพัสดุส่งมาให้นะครับ ผม ก็ เป็นของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผม วันนี้เราก็ไปรับน้องคิมออมมานะครับ ผมเพราะว่า หยุดเรียนเนาะ
ค่ะหยุดเรียน4 วันค่ะ
4 วันนะครับ วันนี้เราก็ มาคิมออมมาเปิดกล่องด้วยนะครับ ผมวันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ FC ว่าจะมี อะไรอยู่ข้างในเนาะ ดีค่ะ โอ้หน่อไม้รุ่นด้วย พี่
โอ้ นั่งลูกอม
สวัสดีค่ะ ก็มาลุ้นของฝากจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ วันนี้ก็มี background ค่ะพ่อพลายทองคำกับแม่ใหญ่ค่ะเป็นแดนเซอร์อยู่ข้างหลังนะคะ
มาคิมออมเปิดค่ะ แทนแท น แทนแท
อะไรเอ่ย
นคืออะไรคะ เดี๋ยวอะไรนี่ ควานเลน ผู้ใหญ่ใจดีได้อูนคะแนน สำหรับตัดชุดของตัวควานเลน ไว้คู่พลายทองคำ 1,000 คะแนน ชุดครั้งที่แล้วใส่คู่กับแม่ใหญ่วันจันทร์โอ้อันนี้ท่าน้
โอ
ฝากคะแนนมาให้ทำชุดกับ พลายทองคำนะครับ ผมก็สาธุบุญกับท่านด้วยนะครับ ผมการโมทนาสาธุครับอาคิมอมครับ
แอลมอนค่ะ
โอ้เฮมอน โอ้อร่อยของอร่อยเลยนี่ อะไรอีกคะ โอ้ขนม
ค่ะ
ไฟโอเลตโอ้ยน้องคิมออมชอบกินเลยใช่ไหม
อันนี้คุกกี้ค่
คุก
โอ้
ะ
กี้ครับผม
โหมีแต่ขนมอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ
แล้วก็อะไรเม็ดนะครับผมเม็ด
แมสค่ะ แมสสีน้ำตาล
สี่
สีดำ
ชิ้นนะครับ ผมก็สี่ห่อนะครับ ผมหมดแล้วนะครับ ผม นี่ครับ ผมก็ กราบอนุโมทนาสาธุบุญกับท่านด้วยนะครับ ผม
อ่ะชิมเลยเหรอคะ
มาชิมเลยลูก มาเดี๋ยวชิมนะ
ก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่จะตัดชุดให้ควานเลนนะคะ
เปิด ครับผม
ให้เข้ากับชุดของพ่อพลายทองคำนะคะ
ครับก็ขออวยพรให้ท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคร
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคัะ
บผ ม
ต้องตัด
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ครับสาธุบุญกับท่านด้วยนะครับผมนะ ไม่ใช่เปิดนี่ในบ่อ เกมนี่บ่ ปาดออกเหรอ ปาดออกเลยเนาะ
โอ้โอ้ คุณนะคะบุญลงมาแอบหลังคือหลังคุณพ่อ
อะไรคะ
น่าดีดูคุณบอมอ่ะกินดูที่อร่อยไหม
วันนี้ทำไมบุญหลงแอบไปอยู่ข้างหลังเนาะบุญหลงนี่
ชิมดูสิอร่อยไหม อร่อย
อร่อยมากเลยค่ะ
หวานมันกรอบ
คิมอมยังไม่ได้ล้างมือเลยค่ะเมื่อกี้เห็นจับเป๊ปซี่ด้วย
มาลุกมาลุก
ชิม เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
โอ้โหก็ของอร่อยเนาะบุญหลงก็อยากกิน
มา พี่กินไหมพี่
เป๊ปซี่กินไหม
ลุงไม่กินไม่กินไม่กิน
โอ้
นะ
กินค่ะดู
กิน ชิ้นใหญ่หรือเปล่า
ก็เวลาเปิดกล่องก็จะมาลุ้นด้วยทุกครั้งนะคะนี่เป๊ปซี่กับบุญหลง
กินอยู่ค่ะคุณพ่อแต่ว่าชิ้นมันใหญ่
ก็จะให้บุญหลงกับเป๊ปซี่กินด้วยนะคะ
มันช่วงมากินนี่อะไรมากินไหมหนู ขนมได้ อร่อย
แดนเซอร์ข้างหลังก็นู่นค่ะ โยกนะคะแดนเซอร์ไม่มีเสียงเพลงไม่มีดนตรีก็เต้นได้ค่ะ
อร่อยครับ
แต่ว่านักร้องมาแล้ว
อร่อยมาก
ร้องเพลงให้ ผู้ใหญ่ใจดีฟังด้วยสิคะแล้วก็แม่ๆทุกท่านฟังด้วย
ครับ
แดนเซอร์ข้างหลังก็อยากเต้นแล้วค่ะคิมอม
ร้องเพลงที่ฮิวไปประกวดหน่อย
โอ้เติมพลังก่อน
ฮะ
อะไรคะ
ร้องเพลงที่ฮิวไปประกวดวันทอนผู้หน่อยให้พี่ฟังหน่อย
โอ้วันนี้เมื่อ
เมื่อวาน
วานน้องคิมออมก็
ไปประกวด
เป็นนักร้องประจำห้องนะคะคุณครูให้ขึ้นเวที แล้วนักร้องร้องเพลงอะไรคะลูก
พาคุณแพนกับน้องมาส่งทางค่ะ
โอ้ทำไมร้องสองเพลงเลยคะ
เพลงให้
มีแถม <laughs> บอกว่าคุณครูบอกว่าขอแถมหนึ่งเพลงนะคิมออม อ้าวเดี๋ยวมาฟังเพลงจากนักร้องด้วยนะคะ นักร้องเติมพลังก่อนค่ะเพราะว่าอร่อยมาก
เดี๋ยว
ค่ะตอนนี้นักร้องก็ ไปกินน้ำมาแล้วนะคะ เอาค่ะนักร้องก็จะร้องเพลงที่โรงเรียนค่ะวันเมื่อวานนะคะ
ฟังทอนผู้นะครับผม เพลงนั้นคือเพลงอะไรคะ
คาถาขุนแผนค่ะ
รับชมรับฟังกันเลยครับ
ชีวิตลูกแย่ เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้ พ่อควยช่วยลูกทีอยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปียังไม่พ้นจากความปวดร้าวพ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจลูกที วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตา มีวาสนา โด่งดังกับเขาสักที ให้มีเงินมีทองมาโลเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิต ตัวลูกเป็นศิษย์สัก คน โอมสิทธิเท้าปืนเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงกองฟ้าคนรักมากมายโอมให้นากูงามคือดังพระเมนให้เขนกูงามรักพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายเจ้าเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้ไม่เห็นหน้ากู เออ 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 วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนา โด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงินมีทองมาโลเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สัก คน โอมสิทธิเท้าปืนเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้นากูงามคือดังพระเมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายเจ้าเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู เจ้าเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้ เมื่อเห็นหน้ากู ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเก่งมากครับผมชอบมากเลยครับผม
เพราะมากเลยค่ะ แล้วผลออกมาว่ายังไงคะลูก
ได้อันดับหนึ่งค่ะ
โอ้โห
ได้อันดับหนึ่งของโรงเรียนนะครับผม
ได้อันดับหนึ่งนะคะแม่แม่น้องคิมออมร้องเพลงที่โรงเรียนค่ะ
ครับ ก็มีด้วยกันกี่ชั้นเนาะ
กี่ชั้นลูก
ทั้ง
ม.1 ก็ป.1
ป.1กับป.2ไม่ได้ร้อง
ป.3 ถึงม.3 ใช่ไหม
ค่ะ
ป.3 ถึงม.3 ครับผมน้องก็ได้แล้ว
ที่
ได้ที่หนึ่งนะครับผม
ที่หนึ่งนะคะ
ครับ หลังจากฟังเพลงเพราะจากนักร้อง สุมัน20 ลังเสร็จแล้วก็มาลุ้นของฝาก จากผู้ใหญ่ใจดีครับผมอีกกล่องหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวข้างในนี้จะมีอะไรครับผมมาลุ้นด้วยกันนะครับ
ก็มาลุ้นอีกกล่องนึงนะคะก็เป็นของผู้ใหญ่ใจดีทั้งสอง
แถ ม
แท
กล่องนะคะ
น
โอ้ไม่ใหญ่
โอ้มีแต่ใบไม้ โอ
อ๋อ
้
นี่ค่ะลำไยค่ะ
ลำไยโอ้ลูกสวยมากเลยครับนี่มาดูคุณแม่
โอ้โหเป็นลำไยค่ะดูไม่ใหญ่
โอ้โห ลูกสวยมากเลยครับผม
เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะ
นี่
นี่
โอ้โห
สดมากเลยครับผม
สดมากเลยค่ะ
ลำไยเต็มกล่องมาเลยนะคะ
กลงมาเลยครับโอ้โหเดี๋ยวชิมดูก่อน
หวานไหมคะ
ก่อนให้ช้างชิมควานชิมก่อน หวานครับหวาน
ไหนแกะให้ไม่ใหญ่
แกะแกะค่ะแกะแกะ แกะแล้วค่ะแกะ แกะเร็วค่ะดูไม่ใหญ่อยากชิมด้วย ค่ะมาดูควาลินแกะลำไยได้เยอะหรือยังแล้วนะคะ
นี่นะครับ ดูสูตรแกะมาครับผม จาก YouTube มา
นี่ค่ะแกะลำไยให้แม่ใหญ่กับทองคำกินนะคะ
ได้เยอะแล้วครับแค่นี้ก่อนหน้าชิมโอได้ไหมนี่
คิมออมได้หรือยังลูก
ไม่ได้เลยนะ
ดูคิมออม <laughs> มีความพยายามมากค่ะ ได้หรือยังคะ
เละค่ะ
ได้แล้วครับป้า
โอ้ได้แล้ว
ไปป้อนแล้ว ให้มันจันกินด้วย ครับ
อ่ะ
ทองคำกินด้วยอ่ะ เดี๋ยวพอจะป้อนทองคำ
ให้พ่อเป็นคนใส่มือแม่ใหญ่ลูก
นี่นะ
โอ้แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ชอบค่ะแม่ใหญ่ชอบ
โอ้หล่นแล้ว
โอ้หล่นหล่น
ป้อนมันจันก่อนได้ค่อยป้อนทองคำ
ป้อนแม่ใหญ่ก่อนดูฝั่งนู้นก็สงสัยน้ำลายไหลแล้วค่ะ
โอ้
สายเหน็บ
โหแม่ยาย
อร่อย
แม่ใหญ่อร่อย
โอ
เรากินเอาเลย
้กินไม่หยุดเลยค่ะ
แม่ใหญ่ชอบค่ะแม่ใหญ่ชอบ
พอแล้วแม่ยาย
ดูทองคำกินบ้างกินไหม
มาดู
พอแล้วหมดแล้ว
ผู้บ่าวกินบ้างนะคะ โอ้ทองคำ
ทองคำ
ไหน ทองคำ ดูฝั่งนี้ <laughs> ไม่ใหญ่อะไร <laughs> แม่ใหญ่คนสวย
โอ้ แม่ใหญ่แย่งปลาทองคำแล้วค่ะ
ดูแม่ใหญ่ดูแม่ใหญ่
โอ้โห ทำมา หมดแล้วโบบีหมดแล้วครับผม
หมดแล้วจ้าไม่ใหญ่หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว เนี่ ย แค่นี้แหละ
กินทีละน้อยค่ะ กินทีละน้อย
ครับ โอ้
<laughs>
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับผม
อ่ะ
ครับ
โอ้
ครับก็ต้องขอบคุณนะครับไปยังผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมส่งทั้ง ลำไยแล้วก็ทุ่งของเนนมา ทำชุดให้กับควาญเลนนะครับผม ก็สาธุบุญกับท่านด้วยนะครับผม ก็สักคลิปนี้ก็
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามด้วยนะคะ
โอ้ดึงเหรอ
<laughs> จะดึงมือควาเลนไปอีกแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ